พระพุทธรูปองค์ใหญ่ ปางประทานพรนะครับประทับยืน องค์ใหญ่มากเลยครับเนี่ยเห็นไหม องค์ใหญ่มาก เนี่ย ถัดมาก็จะเป็นพระพุทธรูป ปางสมาธิบ้าง เนี่ยปางสมาธิมีทั้งองค์ใหญ่องค์ ใหญ่องค์น้อย สมัยสุโขทัยก็คงจะว่า มีพระพุทธรูป อันใหญ่มีพระพุทธรูปอันรามนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ สมัยสุโขทัย ก็ว่าอย่างนั้นแหละแล้วก็มีพระนอนอีกพระนอนองค์ใหญ่มากนู่นนะ พระนอนก็องค์ใหญ่ครับ เนี่ย มันนานมาทีครับเนี่ยดูให้ชัดๆเลยพระพุทธรูปองค์ใหญ่ เนี่ยสวยงามครับงดงามครับ เนี่ย พระอาจารย์สันท่านก็ พัฒนา ปรับปรุงให้นี่แต่เดิมก็เป็น แต่วัดป่าเฉยๆไม่มีสิ่งปลูกสร้างอะไรมีแต่กุฏิของท่านเพียงกุฏิอันเดียวนะครับ เนี่ยอาจารย์สัน ก็พัฒนามาถึงนี่เนี่ยครับ เนี่ยครับพระพุทธรูป องค์ใหญ่นะครับเนี่ยองค์ใหญ่และสวยงามมากครับ <coughs> ข้างล่างก็จะเป็น พุทธรูปปางต่างๆครับ โอ้น่าตื่นตาตื่นใจครับ เนี่ย อันนี้ ก็คงจะเป็น ปางปรินิพพานก็ได้ครับ นะครับ ปางปรินิพพาน เนี่ยครับ นั่น แล้วก็เปลว เพลิงบนพระเศียรนั่นก็ คงหมายถึงสงฆ์รุ่นแรกนะครับเพราะว่ามัน เปลวเพลิง7เส้น นับแล้ว7เส้นนั่นแหละครับ เปลวเพลิง7เส้นนั่นก็หมายถึงสงฆ์รุ่นแรกครับ การสังคายนาครั้งแรกใช้เวลา7เดือน จึงได้เกิด แสงสว่าง คำนำคำสอน ไปเผยแพร่พอรวบรวมสังคายนารวบรวมคำสอนเสร็จก็ ให้อุปมาดังเปลวเพลิงนั่นนะครับเปลวเพลิงให้แสงสว่างก็อยู่ในพระไตรปิฎกนั่นแหละครับ ผู้ที่เข้าไปศึกษาเรียนรู้ในพระไตรปิฎกก็ จะเกิดแสงขึ้นมาก็แสงนั้นก็ สติปัญญากุศลปัญญานั่นแหละครับที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกนั่นแหละครับ ถ้าใครสืบค้นแล้วก็ สามารถรู้ได้ พบได้ก็ จะเป็นผู้ที่ เข้าสู่แดนปรินิพพานหรือดับขันธ์ปรินิพพานนะครับไม่เกี่ยวกับโลกของสังขารหรือ ขันธ์ทั้งหลายแหละนั่นแหละครับ แต่อันนี้ข้างล่างนี่ให้หมายถึง การสังคายนารุ่นสมัยพระเจ้าอโศกนะครับสงฆ์รุ่นอโศกนั่นแหละ ต่อมาถึงเป็นทวารวดียังไงล่ะครับ <laughs> นั่นแหละเปลวเพลิง7เส้นเห็นไหมครับ เปลวเพลิง7เส้นเอ้ยไม่ใช่7เส้นนะครับ เปลวเพลิง9เส้นนะครับข้างละ4นะครับเห็นไหม ข้างละ4ดูใกล้ๆก็ได้ ดูใกล้ๆก็ได้เนี่ย อันนี้1เส้นเดี๋ยวมองเห็นมือผมไหม1เส้น2เส้น3เส้น4เส้นเห็นไหมฮะ อันนี้ก็1เส้น2เส้น3เส้น4เส้น นะเป็น8แล้วใช่ไหมครับแล้วอันกลางขึ้นไปปุ๊บเป็น9หมายถึง การสังคายนา สงฆ์รุ่นอโศกใช้เวลา9เดือนครับ นะ ก็รวมไว้หมดแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็ เปลวเพลิง7เส้นนะก็ สงฆ์รุ่นแรกครับสงฆ์รุ่นแรกและสงฆ์รุ่นอโศก เข้ามาในสุวรรณภูมิแล้วก็ พัฒนาปรับปรุง คนในสุวรรณภูมินะ ก็เลยกลายเป็นยุคทวารวดีเกิดความเจริญบ้านเมืองเป็นบ้านเป็นเมืองเป็นประเทศ ขึ้นมา ก็เกิดจากนี่แหละครับเกิดจากการพัฒนา จิตใจจากการรับเอาพระพุทธศาสนาตั้งแต่สงฆ์รุ่นแรกและสงฆ์รุ่นอโศกมาพัฒนา นั่นนะคะมาปรับปรุง จนกลายเป็นประเทศแล้วก็สืบทอดมาจนเป็น ประเทศไทยในปัจจุบันนะครับที่เขาใช้ชื่อว่าประเทศไทยนั่นแหละครับแต่ก็อย่าไปลืมอดีตว่าเดิมทีเราคือสยามเทศทวารวดีสยามเทศนะครับเราไม่เคยใช้ เรา